สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 เมษายน 2557 นะครับลูกค้า มาติดเองนะครับ ดีเฮเกอร์ 250 นะครับ น้องจากเทคโน ราชมงคลมาติดนะครับ เราจะลืม
ไม่ขันเข้าแล้ว
ใช่ กุญแจรถน้องไหนมา ช็อก เราขันเลยก็ได้ ลูกค้ามาติดเองนะครับ ผมกดล็อกให้ดูกดล็อก2 ครั้งนะครับ ใครโดนรถเรา จะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับจะไม่รบกวนชาวบ้านเลย ใครโดนรถจะไม่ร้องจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมติกุญแจผีนะครับแทงเข้าไป แทงปุ๊บบิด บิดปุ๊บ ร้องซ้ายไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคน ขโมยรถเราไป สตาร์ทรถเราไปนะครับ เราเห็นพอดีนะครับเฮ้ยมันขโมยรถเรานะครับให้เรากดปุ่มล็อก รถจะดับนะครับ ถ้าไม่ติด บิดกลับ ก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก การขโมยราคา 1,300 นะครับรับประกันให้1 ปีนะครับ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถครับโอเคครับวันนี้วันที่ 11 เมษายน 2557 นะครับโอเคครับ เราสักรูปหนึ่ง ชูนิ้วหน่อยได้ไหม มา